สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านคนมือบอน และนี่คือช่วง คนมือบอนเข้าครัว เช่นเคยครับ ถ้าเรามาเจอกันในพื้นที่แบบนี้ก็แสดงว่าวันนี้เรามีเมนู อะไรมาทำให้ทุกท่านได้ดูกันแล้วครับ วันนี้ ขออนุญาตบอกตรงๆเลยว่า เป็นเมนูกับแกล้ม จริงๆเลยครับวันนี้กับแกล้มจริงๆนั่นก็คือ เจ้านี่เลยครับ เห็นไหม จิ้งหรีด ทอดสมุนไพร แง่ เจ้าจิ้งหรีดครับ มี ประโยชน์มากมาย แต่ ประโยชน์ที่มีอยู่นั้น ก็มีโทษเช่นกันครับ เราขอมาพูดเรื่องประโยชน์ของเจ้าจิ้งหรีดกันก่อนแล้วกันครับนั่นก็คือ 1. มีโปรตีนสูง จิ้งหรีด100 กรัม มีโปรตีนสูงถึง 12.9 กรัม เทียบเท่าไข่ไก่และเนื้อหมูเนื้อไก่ได้เลยนะครับ จึง เหมาะ มากครับสำหรับคนที่อยากได้โปรตีนเนาะ และ แถมยังมีเกลือแร่ ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และวิตามินบี จริงครับเจ้าจิ้งหรีดนี่แหละครับ มี มากมายขนาดนี้เลย 2. ช่วยลดคอเลสเตอรอล เพราะ มีสารไคติน เจ้าจิ้งหรีดนี่แหละครับมีสารไคตินซึ่งช่วยให้ร่างกาย สังเคราะห์สารที่จะช่วยให้ไขมัน ลดลง สารไคตินตัวนี้แหละครับ 3. ช่วยป้องกันโรคติดเชื้อ เจ้าจิ้งหรีดมีสารที่ตัวครับคือไคโตซาน ช่วยลดการติดเชื้อจากยีสต์ในกระเพาะอาหารได้ ประโยชน์มากมายครับ แต่ คุณประโยชน์ที่มากมายก็แฝงมาพร้อมโทษเช่นกันข้อควรระวัง การกินแมลงทอดไม่ว่าจะเป็นจิ้งหรีดหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ 1. ข้อควรระวังนะครับ 1. ควรเลือกร้านซื้อ ถ้าเขาทอดขายนะครับ เพราะว่า ร้านบางร้าน ใช้น้ำมันเก่า อันนี้จะมีโทษต่อร่างกายเลยครับ 2. ไม่ควรทานมากเกินไป เพราะเขามีโปรตีนและคอเลสเตอรอลเนาะ จะทำให้น้ำหนักขึ้นโดยที่ไม่รู้ตัวเลย ประโยชน์มี โทษก็มี แนะนำครับ กินแต่พอเหมาะพอควร วันนี้ผมก็จะมาทอดเป็นกับแก้มซะหน่อย นี่ ไป เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ ไปครับ ตอนแรกเราก็ตั้งเตากันก่อนเลยครับ ไฟแช็กก็ไม่เป็นใจ แล้ว ในจิ้งหรีดผมก็จะ ใส่ ใบมะกรูดไปด้วย แล้วก็ ใบเตยนะครับ เพิ่มความหอมเนาะ ตั้งกระทะเรียบร้อย น้ำมันผมใส่ไว้แล้ว ลงไปเลยครับ ผมจะใส่น้ำมันน้อยนะครับ เน้นเหมือนคั่วเอา จะไม่ใช้น้ำมันเยอะ สำหรับบางคนที่ไม่ชอบ แมลงดูคลิปนี้ก็จะขนลุกนิดนึงนะครับ แต่บอกเลยว่าถ้าท่านได้ลองแล้ว อร่อยมาก รอสักครู่ ใช้เวลาไม่นานครับแมลงเนาะเพราะเขาสุกง่ายอยู่แล้ว ระวังไหม้อย่างเดียว ผม แนะนำนะครับอย่าใส่น้ำมันกันเยอะ หรือบางคนถ้าไม่อยากได้น้ำมันก็คั่วแห้งเลยก็ได้ แต่มันก็จะ รสชาติแตกต่างกันนิดนึงครับ ข้อระวังก็มีนะครับสำหรับคน ที่ทานแมลงนะครับ คนที่เป็นป่วยเรื่องกระดูกก็ไม่ควรทานเนาะ ลองไปศึกษาดูก่อนก็ได้ครับในมีบทความหลายบทความอยู่นะครับสำหรับการ ทานแมลงเนาะ หอมใบเตยละ หอมใบเตยหอม ใบมะกรูด เอาละผมว่าได้แล้ว โอเคเดี๋ยวผมจัดจานสักครู่ครับไปครับ เรียบร้อยครับสำหรับการ คั่วหรือทอดเจ้าจิ้งหรีดเนาะขั้นตอนต่อไปก็นี่เลยครับซอสปรุงรส อะไรก็ได้ใส่ลงไประวังเค็มนะครับ และ พริกไทย ชอบครับใส่เยอะๆเลย นี่เลยสูตรเร่งรัดครับ
ไปไป ไป
เดี๋ยวใส่เพลงให้ด้วยนะ เรียบร้อยครับ สำหรับเจ้า จิ้งหรีดคั่ว ขั้นตอนต่อไปก็ชิมไปเดี๋ยวเราไปชิมกันในบ้านครับ ครับผมขั้นตอนต่อไปก็คือการ
ชิม
ลองก่อนเลย
โอ้โหให้เปิดก่อนเลย
เปิดก่อนได้เปรียบ เป็นไง มั่ง
ขาแทงปากดิ อร่อย
อร่อยไหมครับ
เค็มกำลังดี
อร่อยไหมครับ
อร่อยมาก ไม่มีอะไรแบบเกินเลย ให้เต็ม10
หวานมันเค็ม ตามรสชาติของแมลงเขา จิ้งหรีดที่ผมได้มาเป็น จิ้งหรีดไข่แล้วนะครับไข่เต็มท้องเลยมันย่องเลย แล้วหอมใบเตยหอมใบมะกรูด เดี๋ยว ว่างๆจะหา รถลงรถด่วนมาให้ดูกันบ้าง เดี๋ยวขออีกคำอร่อย
เอาด้วยเอาด้วย
โอเคเนาะ
โอเคฮะ
โอเคครับ ถือว่าอร่อยผ่าน งานนี้ไม่เฟล ไปก่อนละถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
ให้กับช่อง
บ้านคนมือบอน และนี่คือช่วง
คนมือบอนเข้าครัว
สวัสดีครับ